บัวลงไปครับงัวน้อยเกียกตมกินนมบ่อิ่มครับกินบ่อิ่มก็ไปกินคือเก่าละพี่น้องโอ้ยเบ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 ยครับพี่น้องเทิงตับไตใส่พุงโอ้ยดอกจอกสามสิบกีบครับพี่น้องใส่ออกใส่อ่อนครับเครื่องในครับพี่น้อง
เครื่องใน
<laughs> จังเอามาเสียกลำดิ้งพี่น้องเอ้ย เงยทางไฟนะครับ มาเด้อครับพี่น้องครับงัวน้อยเกียกโตมื้อนี้ครับตอบตอนนี้ไงตอนงามๆครับพี่น้องมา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 พี่น้องมา ลงไปครับบัวลงไปครับงัวน้อยเกียกตมกินนมบ่อิ่มครับกินบ่อิ่มก็ไปกินคือเก่าละพี่น้องย่อยสดสดสดมือจัง สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้กุศลครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาเนี่ยงัวน้อยเกียกตมครับพี่น้องเบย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 ครับพี่น้องเทิงตับไตใส่พุงโอ้ยดอกจอกสามสิบกีบครับพี่น้องใส่ออกใส่อ่อนครับเครื่องในครับพี่น้อง
เครื่องใน ล้วนๆ
<laughs> หลายพี่น้องมาแซ่บๆกันครับหลังจากนั้นกินข้าวกินน้ำกับหาปลาข้าวปลาปลากินน้ำกันเด้ออีพ่ออีแม่เนื้อย่างสุขสุขคนครับเอาจำกันนะ
ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
แมนครับเปิดทีมไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นละใส่อ่อนคมๆจำเพิ่นนำ มามื้อนี้ได้บักดินฟ้าเผาเด้อพี่น้องเด้ออย่างน้อยบักเงี้ยเงาเล็ดเฟดเลยพี่น้อง เผาเองกับมือครับ โอ้ คนเพียดีๆปรุงน้ำดีๆเทรัวๆๆๆๆลงเพียงแน่พี่น้อง
ว่ามันได้คนใส่กันเด้
เฮ้ยสุดน้ำ พวกนี้ตับแม่พี่น้อง
มันก็เข้ากัน
ตับสดๆครับ เพียน้ำเพีย ไหลลื่นๆๆๆออกจากซอนครับพี่น้องเหนียวๆนุ่มๆครับอื้อ
มันยังเหนียวนุ่มเด้อ
บ่อันตับไหมมันเป็น ยางๆไหม
หวานหวาน
แม่น อือหือ อือหือ โอ้
จับ
จังเอามาเสียกลำดิ้งพี่น้องเอ้ย เงยทางไฟนะครับขาเทวดาพี่น้องสี่ขาผุนแสดงว่าสององค์ อือหือ อือหือ
ทั่ว จนว่าก็หวานหวาน
โว้ย
เป็นลูกโดดใส่น้ำพี่น้อง อืม
เพีย
เอ้า
ทางทิพย์กี่ครับพี่น้องเบ้ย จัง ตอนนี้เลยลมพัดมาหันหลีลินปานปกปิ้นนรด อืม ขมพอดีครับ หยำกุ๊กกุ๊บเลย ไป
ใส่อ่อน
อืม หยำน้ำกับพระท่านมาเลียใจแห้งซะเนาะ เกี่ยคำแท้หน้า เดี๋ยวตับ โอ้ย อื้อ หือ
แซ่บพักพี่น้อง มันเนื้อจ้ะ ล่ม
ลมแห้งครับ <coughs> เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง
ข่อยบากลางคืนมันก็บ่ล่มว่ะ ให้มันล่มๆมันเฮ็ดหลุมอ้อยปาน ข่อยเห็นมันล่มมัน ช่วง แรงๆนะข่อยไปก้นหลุมไปกลางคืนข่อยบ่ล่มใจ อันล่มๆปานลงดี
อืมตับ อืม โอ้ จางจังพี่น้องครับ คือลูกโดดสุดน้ำใส่น้ำ ไงครับพองกัน
จ้ะ
ดอกจอกครับมากเลย โอ้
ยังไงยิ้มแห้งเลย พี่ซบแตก
โอ้โหลูกโดดลูกนี้จังเลย อืม โอ้ คมดีครับ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ได้แก่เสียนอนแล้วพี่น้องก็ได้น้ำขึ้น
แกงกับข้าวใส่
อืม ใจแล้วก็เฝ้าใส่ เดี๋ยวปอดบวม โอ้ ไงขึ้นมา เออไม่จูงหลานจูง ลุงครับแต่มัน เป็นปุ่มกันมากเลยป่ะ อืม นี่คำเงี้ยอะไรทำว่าขยะเลยทำงูเหลี่ยมหน้าปากไหม
เอาพอดีปากเนาะ อืม เจ้ายัง ฮะ
ว่าหยังดอก ยกขึ้นสูงอารมณ์แห้ง โอ้ จังพี่น้องเลยโอ้ อืมลมอืม
อ๋อ
ลมแห้ง
ระวังตามหมอเลย
อันนี้คันแท่หน้าครับ อื้อหือ
สุดยอดมากๆ
โอ้จางจางจางพี่น้องเลย อืม ลมแห้ง โอ้โห สุดยอดเลย
มันข่อยหิวข้าว ข่อยมันข่อยเอาใส่ปากผู้อื่น บางหัน
โอ้ <coughs> เครื่องจักรเริ่มทำงานตาแล้วพี่น้องมัน งานเลี้ยใจไร้ขอปากกับท่าน
พริกกับเผ็ดพอดีๆเนี่ยพี่น้อง
โอ้โห อันนี้ดอกจอกกันแท้นะ ผมปูดเอาน้ำใส่พร้อม อื้อหือ
ปลาหวานหวาน
แค่หน้ายำกรุบๆเลย ซอยยังไงอ๋อ
ปลาลุงหนอม
หอนข้อพอ
เป็นบักเดียกเลยเด้พี่น้อง
โอ้ จัง
แซ่บครับพี่น้องงัวน้อยเกียกตม เครื่องในเน้น
โอ้ย เอาใจนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่เยอะใหญ่สุขสุขครับ วันนี้ครับงัวน้อยเกียกตมครับพี่น้องวันนี้สวดสุดยอดครับอ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ